G-View Advice ASRock King IT Network Total Link สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ overclockzone.com นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเคสกันนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้หลายๆคนน่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็คือเคส Thermaltake Core X31 นะฮะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ Core X31 ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเป็น Core X31 RGB Edition นะครับ อย่างที่ว่าไปยุคนี้นะครับ กระแส RGB มาแรงนะครับ โดยเฉพาะจากแบรนด์ Thermaltake ที่มี Product หลายๆตัวที่ผ่านมา ซึ่งเราได้รีวิวไปในช่วงประมาณเดือนถึง 2 เดือนที่ผ่านมาลองไปไล่ๆดูกันนะครับ ทุกตัวจะเป็น Product ที่เกี่ยวกับ RGB ทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกับตัวนี้ Core X31 RGB Edition จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูครับ เริ่มกันที่หน้าเคสเช่นเคยนะครับธีมของ Core X31 ก็จะเหมือนรุ่นธรรมดานะครับ โดยที่ Series Core ตัว X นะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มี ventilation hole วัสดุเป็นโลหะนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่พลาสติกนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวเคสนั้นดูดุดันมีราคานะครับ มี Drive Bay 5.25 2 อันตรงนี้ อย่างที่เห็นนะครับ เคสตัวนี้ไม่ใช่ Form Factor มาตรฐานนะฮะ Form Factor มาตรฐานก็จะเป็น จะสุดประมาณตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ออกแบบมาให้มีพื้นที่กว้างขึ้นนะครับ เพื่อการติดตั้งฮาร์ดแวร์และอะไรต่างๆ ที่ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้ดูกันอีกที เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ตรงนี้จะเห็นว่าด้านในก็เจาะ ventilation hole เพิ่มเติมมานะครับ สามารถติดตั้งพัดลม 12 เซนได้ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ตรงด้านล่างนี้จะเป็นโลโก้ Thermaltake นั่นเองฮะ เปิดมาดูด้านในนะครับ ตรงนี้ ที่บอกว่า Core X31 RGB Edition นะครับ เพราะว่าเขามีพัดลม RIING หรือว่า Ring RGB 12 เซนมาให้ 2 ตัวนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้ก็เป็นพัดลมที่หลายๆ คนเฟ้นหากันอยู่นะครับ อาจจะของหมดบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันฮิตมากนะฮะตัวนี้มีเอกลักษณ์ก็คือเป็น ring ตามชื่อเลยนะครับ วงแหวนตรงนี้จะเป็น RGB ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันอีกทีนะครับ มีมาให้แล้ว 2 ตัวตรงนี้ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนไปใส่พัดลม 14 เซนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ตรงนี้สามารถสไลด์ขึ้นลงได้ด้วย เพราะว่ารูน็อตเป็นรูสไลด์เห็นไหมฮะ ทางด้านข้างก็สามารถใส่ 14 เซนได้เช่นเดียวกันครับผม นอกจากจะใส่พัดลม 120มิลลิเมตร2ตัว 140มิลลิเมตรได้ 2 ตัว เราสามารถใส่พัดลม 200มิลลิเมตรได้ 1 ตัวนะครับ ทางด้านหน้าจะเห็นว่ามีรูอยู่บริเวณนี้เลย ด้านข้างของเคสตัวนี้นะครับจะเป็นแบบฝาใสอะคริลิกนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็อะคริลิกก็เป็นรอยยากนะฮะเท่าที่ผมลองเอาเล็บขูดเพราะบางตัวก็จะเป็นรอยขนแมวเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่เป็น น็อตทางด้านหลังนะครับก็เป็น thumb screw 2ตัวซึ่งจะห้อยไว้นะฮะเราไม่สามารถทำให้น็อตออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ป้องกันเรื่องน็อตหายไปด้วยตรงนี้ สไลด์ออกมา ด้านในดูกันคร่าวๆนะครับ อย่างแรกก็จะเห็นการ support ของเมนบอร์ดนะฮะก็ support มาตรฐาน ATX นะครับอย่างที่เห็นเพราะว่าถ้าเราใส่ eATX ใหญ่มากก็จะไปปิดพวกรูจัดสายไฟตรงนี้นะครับเคส Thermaltake นี้จุดประสงค์ของเขา Series Core ก็จะเป็นซีรีส์ที่สามารถทำการ modify นู่นนี่ปรับนู่นย้ายนี่ได้ทั้งหมดนะฮะเช่นเดียวกับตัวนี้นะครับมาดูกันอย่างแรกก็คือ บริเวณด้านหลังเมนบอร์ดนะครับตรงนี้มาตรฐานของเคสยุคใหม่นะครับที่เป็นเคสพวก เรียกว่า mid end to high end ละกันนะฮะก็จะมีช่องตรงนี้สำหรับการถอดใส่ heat sink หรือว่า water block ที่มี back plate โดยที่ไม่ต้องยกเมนบอร์ดออกมานะฮะน็อตก็ จะเป็นแบบฝังอยู่ทางด้านในของตัว แชสซีหรือว่าตัวเคสเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าข้อเสียของแบบที่เป็นน็อตสามารถไขออกมาได้อันนั้นก็เวลาบางคนไขน็อตแน่นไปนะฮะและเวลาเราถอดเมนบอร์ดออกมาขันออกขันออกขันออกไอ้น็อตข้างในเนี่ยไอ้ตัวเมียเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเป็นแบบยึดติดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่หลุดออกมาตรงนี้ครับ มาเริ่มที่ I/O บ้างนะครับ I/O ทั้งหมดนี้จะอยู่ด้านบนนะฮะไม่ได้อยู่ด้านหน้าเคสตัวนี้ก็ไม่ใช่เคสที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็การเอื้อมไปเปิดด้านบนก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับเริ่มกันที่ซ้ายมือสุด ช่อง 3.5 นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับหูฟังหรือว่าลำโพงนะฮะอันนี้ Line in Microphone นะครับปุ่ม Reset ไฟสถานะการทำงานของฮาร์ดดิสก์นะครับตรงนี้และอันนี้จะเป็นปุ่ม power ซึ่งก็รอบๆจะมี LED เป็น ไฟสถานะการทำงานของ power เช่นกันนะครับถัดมา USB 3.0 2 ช่องและ USB 2.0 อีก 2 ช่องครับ ทางด้านบนนะครับก็จะมี ventilation hole ขนาดใหญ่เช่นกันนะฮะซึ่งจะมีแผงกันฝุ่นตรงนี้เราสามารถถอดไปเช็ดถอดไปล้างได้โดยง่ายเป็นแม่เหล็กนะฮะ เอาออกมาตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าทางด้านในนะครับมี mounting option ที่หลากหลายมากเลยนะครับเป็นรูสไลด์ทั้งหมดนะฮะเราสามารถใส่พัดลม 120 มิลลิเมตรได้ 3 ตัวนะครับหมายความว่าใส่หม้อน้ำ3ตอนได้นะครับแล้วก็พัดลม 140 มิลลิเมตรได้ 3 ตัวเช่นกันนะครับ3ตอนแบบ 140 มิลก็ได้เช่นกันนะฮะหรือว่าเราจะใส่พัดลมขนาดใหญ่ 200 มิลลิเมตรก็สามารถใส่ได้ 2 ตัวครับผมทางด้านบนตรงนี้ Mounting Option ทั้งหลายนะครับตรงนี้นะฮะเริ่มกันที่ด้านบนนะครับจะเห็นว่ามี Drive Bay 5.25 2 ตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแบบ Tool Free เช่นกัน สามารถ ใส่และถอดได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับ หรือว่าจะใช้น็อตไขก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ ตรงนี้ที่มีมาให้เพราะว่าบางคนยังใช้ Optical Drive หรือว่าจะมีพวก gadget อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปรับรอบพัดลม ตัวดูรอบพัดลมที่เป็น LCD ที่ใส่ bay 5.25 ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็งัดฝาเคสทางด้านหน้าออก แล้วก็ไขน็อตตรงนี้ออกได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Modular Option ที่เหมาะสมแล้วนะครับสำหรับยุคสมัย เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ใช้พวกนี้ละ ก็เอาออกไปได้เลยนะฮะ Storage Option นะครับ ตรงนี้ Drive Bay มีมาให้ 3 ช่องนะครับ ขนาด 3.5 ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นแบบ Tool Free เช่นกันนะครับ โลโก้ Thermaltake วัสดุเป็นพลาสติก เราก็บีบดึงออกมา จะเห็นว่าเราสามารถใส่ฮาร์ดดิสก์ 3.5 ได้ โดยที่มีแผ่นรองกันสะเทือนมาด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถติดตั้ง 2.5 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าง่ายดายตรงนี้เลย แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบใจหรือว่าไม่อยากใช้ใช้แค่ SSD อย่างเดียวไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ขันน็อตออก แค่นี้นะครับ ก็สามารถกำจัดไอ้เจ้านี่ออกไปได้นะครับ ถ้าเราอยากใส่หม้อน้ำที่มันมีความหนานะฮะ ก็อาจจะต้องถอดนี้ออก ตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดเด่นของเคสตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่ power supply ใช่ไหมฮะ บางคนไม่ใช่ power supply แบบ full modular นะครับ ก็ไม่สามารถถอดสายได้ครบ แล้วสายที่เหลือจะไปซุกไว้ไหนไม่ให้มันน่าเกลียดนะครับ ตัวนี้นะครับ Core X31 มีแผ่นปิดตรงนี้มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นพวกอุปกรณ์สายต่างๆ ที่เราไม่อยากจะโชว์ เราก็สามารถยัดมันไว้ใต้นี้ได้นะครับ อันไหนที่เราจะใช้ก็อ้อมออกด้านหลังและเข้าด้านบนนะฮะ หรือว่าอ้อมออกตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับ นอกจากนั้นบนนี้ ยังมีเจ้านี่นะครับ ซึ่งก็เป็น พื้นที่สำหรับการใส่ SSD นะครับ หรือว่า storage 2.5 นิ้วนะฮะ ไขน็อตออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องสไลด์ออกมาด้วยนะครับ อย่างที่เห็น สามารถเอา SSD นะครับ มาใส่ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าบางคนอาจจะใส่ SSD ราคาแพงก็อยากจะโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นก็วางไว้บนนี้นะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะฮะ ทางด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าบริเวณการติดตั้งพัดลมนะครับ สามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้นะครับ เพราะว่ามีรูน็อตตรงนี้นะฮะเป็นรูสไลด์ เราก็สามารถใส่ได้ 2 ขนาดเช่นกันนะครับ ตัวเดิมที่ให้มาก็จะเป็นแบบ Ring RGB นะครับ ตรงนี้ 12 เซน แต่ว่าถ้าเราอยากจะอัปเกรดก็สามารถใส่แบบ 14 เซนได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าคงไม่ต้องอัปเกรดแล้วแหละ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ก็มีค่า CFM ที่ดี มีเสียงที่เงียบ แล้วก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะฮะ ทางด้านล่างนะครับ บริเวณ expansion ตรงนี้นะฮะก็เป็นแบบ thumb screw เช่นกันนะครับ แต่ว่าเขาจะไขมาแน่นหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไขควงไขออกมานะครับ สามารถถอดออกใส่เข้าได้เช่นกันนะฮะ บริเวณด้านหลังนี้ก็จะมีรูเหมือนรังผึ้งนะครับ เราสามารถ หาขายึดปั๊มอะไรมาเกี่ยวก็ได้นะครับ แล้วแต่การ modify ของแต่ละคนนะครับ เพราะว่าสเปคเขาไม่ได้บอกมาว่าให้ใช้อะไร ตรงนี้จะมี พื้นที่สำหรับสอดสายยาง สอดสายไฟอะไรก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะติดอุปกรณ์หม้อน้ำหรือว่าอะไรไว้ด้านนอกก็แล้วแต่ใช้งานกันนะครับ ส่วน expansion ตรงนี้จะมีอยู่ 8 ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็จะเกินมาตรฐานทั่วๆไปที่มี 7 ช่อง เพราะฉะนั้นก็คนที่ใส่การ์ดจอแบบพวก Dual GPU หรือว่า 3 GPU ก็ลองหากันดูนะครับ บริเวณที่ใส่ตรงนี้จะมีมามากกว่ารุ่นเคสมาตรฐานทั่วไปครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีฟิลเตอร์ขนาดใหญ่มาเลยนะครับ เราก็ถอดได้นะฮะ สไลด์ออกตรงนี้นะครับ มาดูซิว่าสามารถติดตั้งอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ บริเวณนี้จะสามารถติดตั้งพัดลม 120มิลลิเมตรและ 140มิลลิเมตรได้เช่นกัน ยังเป็นรูน็อตสไลด์เหมือนเดิมนะครับ สามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ด้วยนะฮะ 2 ตอนตรงนี้ ส่วน power supply นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ โดยที่มีความยาวสูงสุดได้ที่ 180มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราใส่พัดลมอันนี้ตัวเดียว ถ้าใส่พัดลมอันนี้ 2 ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่พัดลมตัวเดียวตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ power supply ได้ยาวถึง 220มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนไป ทางด้านหลังเคสจะมีพื้นที่เหลือเฟือนะครับ โดยที่นี่เลยนะฮะ ดูกันนะครับ ถ้าเราไม่อยากใส่พวก storage ด้านหน้านะครับ เราก็ไปถอดไอ้เบของเขาออกมาอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะ เป็นอันเดิมที่อยู่ทางด้านหน้านะครับ ถ้าเราถอดไปแล้ว เราก็เอามันมาแขวนตรงนี้นะฮะ ใส่ลงล็อกเข้าไป สักครู่นะครับ มันจะมีเขี้ยวให้เกี่ยวอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ก็ต้องเล็งกันดีๆนะครับ พอใส่ลงไปเสร็จเราก็เอาฮาร์ดดิสก์หรือว่าเอา SSD มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยใส่ตรงนี้ใส่ได้ตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะฮะ อย่างที่เห็นใส่ได้ 3 จุดนะครับ จะมีเขี้ยวเกี่ยวมาให้นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็พื้นที่มาพูดกันโดยรวมนะครับ มันจะมีพื้นที่เหลือเฟือมากนะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้กว้างกว่าเคสมาตรฐานทั่วไป เพราะฉะนั้นเรื่องการจัดสายไฟหรือว่าการซุกซ่อนสายไฟต่างๆ ก็ทำได้โดยง่ายนะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาเหลือจริงๆ อันนี้นะครับ RGB Edition นะครับ ที่พิเศษกว่า Core X31 รุ่นธรรมดานะครับ ก็จะให้พัดลม Riing 12 RGB มานะครับ อย่างที่ได้เห็นและผมกล่าวไปแล้วนะฮะ มาดูตัวพัดลมบ้างนะครับ ตัวพัดลมตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี rubber feet นะครับ ซึ่งก็ป้องกันพวกแรงสั่นสะเทือน เวลาเรามีเปิดพัดลมก็จะมีการสั่นนะครับ และไอการสั่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเคสนั้นมีเสียงหรือว่าเสียงรบกวนอะไรเกิดขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นพัดลมแบบ High End ส่วนใหญ่ก็จะมีขารองยางตรงนี้มาให้นะครับ เรื่องดีไซน์ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใบพัดสีดำมี LED strip ล้อมรอบนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ดู ตรงนี้นะครับ controller เพราะว่าเวลาเรา ควบคุมไฟ RGB เราต้องใช้ controller ตัวนี้นะครับ controller ก็จะเสียบเข้า 4 pin ของเมนบอร์ดนะฮะ แล้วก็จะมี hub ออกมานะฮะ อย่างที่เห็นได้ 1 2 3 4 ตัวนะครับ สามารถต่อ RGB พัดลมได้ 4 ตัวตรงนี้นะฮะ เหมือนกับ controller ของ Product อื่นๆจากทาง Thermaltake ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าใครยังไม่เคยดูก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูตรงนี้นะฮะ หลักๆมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ คือโหมด Play Pause และ Speed นะฮะ ตัวโหมดนี้ก็จะทำการเปลี่ยน ตัวพัดลมไปเรื่อยๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ดูกันว่ากดแล้วเป็นยังไง ค่า default มาจะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ กด 1 ทีเป็นสีน้ำเงิน กด 1 ทีเป็นสีขาว กด 1 ทีเป็นสีเขียว อีก 1 ทีจะเป็น LED off หรือว่าปิดนั่นเองนะฮะ ถ้ากดตรงนี้ หลังจากกระพริบ4รอบแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นโหมด 256 สีนะครับ โดยที่ตรงนี้เราอยู่ที่โหมดสีเขียวอยู่ แล้วก็กด play pause จะเห็นว่ากระพริบนิดนึงนะฮะ แล้วมันก็จะไล่สีไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบ 216 สีก็ตามฟังก์ชัน RGB ของเขานะครับ สมมุติว่าผมพอใจที่สีตอนนี้นะฮะ ผมก็กดให้มัน pause ก็จะเซฟสีนี้ไว้นะฮะ เลือกสีได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ ส่วนปุ่มสุดท้ายปุ่ม speed นะฮะ จะมี fan speed mode นะครับ อันนี้นะฮะ ดูที่ controller นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ในโหมดnormal นะครับ หรือว่ารอบพัดลมระหว่าง 800 ถึง 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับ PWM ของคุณด้วยนะฮะ ถ้าเรากดอีกหนึ่งอัน กลายเป็นสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็น low speed mode นะครับ หรือว่าโหมดรอบการทำงานต่ำนะครับ ก็คือเสียงก็จะเงียบลงด้วยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ เป็นไฟสีแดงแล้ว ตัวพัดลมก็จะหมุนเอื่อยๆลงหน่อยนะครับ โดยที่ตรงนี้จะมีรอบการทำงานอยู่ที่ 400 ถึง 1,000 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ว่าพูดตรงๆนะครับ โหมดปกติสีฟ้าหมุนอยู่ที่ 800 ถึง 1,500 รอบผมก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถือว่าเป็นพัดลมที่เสียงค่อนข้างเงียบอยู่แล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราปิดฝาหน้าเคสเข้าไปแล้วมันจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าหลายๆคนความชัดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ลองดูว่า ถูกใจคุณหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่ามี brightness level อยู่ระดับเดียวนะครับ ลองดูไปตอนนี้ผมเปิดโหมด RGB อยู่นะครับ ถูกใจหรือเปล่าก็ลองตัดสินใจกันนะฮะ Thermaltake Core X31 RGB นะครับถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมากเพราะว่า 1 เลยนะครับ Concept Fully Modular นะครับหรือว่าคุณสามารถไม่อยากใช้ Drive Bay ก็ถอดออก ไม่อยากใช้ 5.25 ก็ถอดออก หม้อน้ำก็ใส่ได้นะครับ ที่ผมว่าไปนะฮะก็ไม่เสมอไปนะครับว่าจะใส่ได้ทุกตัวเพราะว่าหม้อน้ำมีความหนาความบางที่แตกต่างกันนะครับแต่ก็ลองคำนวณกันคร่าวๆดูแล้วกันนะครับแต่ว่าก็ basic ผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับตัวนี้จุดเด่นอีกอย่างที่แตกต่างกับ Core X31 ก็ตามชื่อนะครับคือไฟ RGB นั่นเองนะครับที่มีมาให้ในพัดลมทั้งหมด 3 ตัวตรงนี้นะครับก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าพัดลมคุณซื้อไปแต่ละตัวก็ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าทาง Thermaltake เขาไม่ได้แจ้งราคามาว่า Product ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวมาตรฐานก็ประมาณอยู่ 3,000 กลางๆนะฮะเช็คราคาจากพวกร้านชั้นนำทั้งหลายนะครับตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามีขายหรือยังนะครับยังไงก็ต้องรบกวนเช็คราคากันเองอีกทีละกัน ต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ส่งเคสรุ่นใหม่นี้มาให้ในรีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ใน episode หน้าที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ